สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง วันนี้เราจะมานั่งคุยกันถึงตอนที่เรียกว่าทำไมเราถึงเกิดเป็นคนแล้วทำไมเรามีความรู้สึกว่าเรารู้จักองค์เทพ เรารู้จักที่ไหนรู้จักยังไงแล้วทำไมมันมีความรู้สึกว่าเราทำไมต้องรู้จักด้วย บางคนเดินมาหาผม แล้วตอบว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์อาจารย์ วันก่อนเนี่ย เขาบอกผมว่า ตาเขาแสบ มีความรู้สึกอยากกินหมาก และมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาอยู่กับเขา ตอนที่กำลังลงอยู่ผมก็เลยถามเขาว่าเขาเป็นเป็นอะไร เออ เป็นฤาษีหรือพญานาคผมก็เลยถามความรู้สึกเขานะ เขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมเขาเป็นพญานาค นี่ นะ แล้วมาเป็นภาษาเทพอย่างเดียวเลยผมก็งงเลยนะไม่ใช่ไม่งง
อาจารย์ท็อปไม่งงหรอก
นะ อืมต้องไม่ต้องแปลความให้ออกก่อนเสร็จแล้ว เออเอ๊ะคนนี้เราเห็นเขาเขาเพิ่งมารับเออเขาเพิ่งมารับอีกองค์ไปนะแต่ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ เขากลับมาครั้งนี้เขามีองค์อะไรตามมาด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มีพญานาคหรอมันมันรู้สึกว่ามันมันรู้สึกว่ามีพญานาคซ่อนอยู่ข้างในตัวเขา มันมีความรู้สึกเลยนะขึ้นมาเองนะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งผมก็ไปหยิบพญานาคมาให้เขาบูชาเขาก็บอกว่าใช่นะ เอาละเดี๋ยวผมจะบูชาองค์เทพก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายามปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวา มิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสยนามหัง โอมสีคเนสยนามหัง โอมสีคเนสยนามหาโอม เจ
มาตากีธุรคาการิปิยัง
มาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะตติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะต
โอมเจ ตา
ติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะโอม อ่ะนะเรามานั่งคุยกันผมบางบางทีผมก็รู้สึกงงๆกับคนเหมือนกันบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าเขารู้จักกับองค์เทพองค์เนี้ย เขามีความรู้สึกเขารู้สึกว่าเขารู้จักมานานเขาพยายามจะอธิบายให้ผมฟังเป็น
ทำไมไฟมันเหมือนไม่จ้าเลยเนาะ
ท่านก็ไม่ให้จ้าไงอาจารย์โอปวดตาไงตอนจ้า
ไม่หน้ามันไม่ไม่สว่าง
นัสสว่างแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอผู้หน้าสว่างชั้นสูงสุดมานะท่านอาจารย์โอเนี่ย
พับดูตรงนี้ไม่มีอะไร
เป็น แดงๆอะนะ
เหรอเป็นเม็ดปะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละแต่งนั่นแหละแต่งหน้าเครื่องสำอางอะไรมันมันจะทำให้เป็นผื่น
นะ ไม่ใช่
มันแพ้ผิว
ไม่ใช่
นะคือเอ่อผู้หญิงคนเนี้ยเขามาถึงก็ให้ผมเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่นบางทีนะผมมีประสบการณ์ตรวจคนหลายๆคนเนี่ยบางทีคนบอกว่าปวดหัวมากอย่างคนแรกอย่างอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งใช่ป่ะที่ขายลอตเตอรี่เคยมาหาเราบอกเขามีพญานาค แล้วพญานาคเนี่ย เขารู้สึกปวดตรงหัวมากๆนะปวด
เวลาไหนอะ
เวลาแบบ จืด จืด
เวลาไหน
ก็เขาบอกเขาปวดหัวแต่ไม่ได้บอกเวลาไว้นี่
อืม
เขาเคยบอกเวลาไหม
ที่ขายลอตเตอรี่ที่จะมาฮะ
ไม่ใช่คนก่อนหน้านู้นอ่ะ
ก่อนหน้าโน้นที่มีลูกอยู่ตอนนี้ฮะ
ใช่เออ
อ๋อ
นั่นแหละก็นั่นแหละจืดจืดขึ้นมามีพญานาคมีความรู้สึกว่ามีพญานาคตามมา
เออแต่แปลกนะเขาบอกว่าหลังจากที่เขากลับไปเขาหายปวดหัวเป็นปลิดทิ้งเลยอ่ะ
ใช่มัน
คือครอบเสียนไปไง
อืม อืม
ได้ไงคะอาจารย์ท็อป
คือเทพเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเรารู้จักองค์เทพทำไมมันรู้สึกได้ผมบอกได้เลยนะว่าไอ้ความรู้สึกเหล่านี้บางคนก็บอกว่าเพ้อเจ้อบางคนก็บอกว่าไม่รู้จักบางคนก็บอกว่าไม่เข้าใจแต่เรื่องจริงแล้วอ่ะมันมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นญาณประเภทหนึ่งมัน
ส่วน
อืม
อ่าเราต่อก็ได้เอาให้จบเอาให้จบ
คือมันเป็นญาณประเภทหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราเคยอยู่ภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาเองว่าทำไมเรารู้สึกว่าเรานึกถึงภพภูมินั้นขึ้นมาอย่างบางคนเนี่ยทุกวันเนี่ย เขาก็ไปแบบบางคนเนี่ยชอบพญานาคเนี่ยบางคนเห็นพญานาคก็ชอบ บางคนเห็นพญาครุฑก็ชอบคือคนเราชอบไม่เหมือนกันอ้าวเพราะว่ามาคนละเผ่าพันธุ์เทวดากันเอามาอาจารย์โอเล่าต่อเลย
ลืมละ
นะอาจารย์โอเนี่ยท่านเนี่ยได้เจอกับประสบการณ์หลายๆคนนะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาเขาไปขายหายหายปวดเป็นปลิดทิ้งใช่ไหมแล้วเรื่องอะไรต่อวะ
ถาม อืม อืมอืมอืม
เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
อืม
พูดว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์โอเราดิเนื้อเรื่องอ่ะ
ช่างมันเถอะ
คือการที่ว่าบางคนเนี่ยมาหาผมเนี่ยเสร็จแล้วก็บอกว่า อาจารย์หนูเป็นอะไรไม่รู้ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูรู้จักองค์แม่อุมาเทวีบางคนบอกรู้จักองค์พระศิวะบอกแล้วรู้จักจากที่ไหนบอกรู้จักจากในหนังบอกงี้พอดูแล้วมันรู้สึกน้ำตาไหลรู้สึกขนลุกนะผมก็เลยบอกว่าแล้วเราอ่ะรู้สึก
อันนี้มันเอียงนี่ท้อง
เออ อืม
พูดไปดิพูดไป พูดไป
คือรู้สึกคือน้ำตาไหลรู้สึกขนลุกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเวลาดูหนังมันทำไมเรารู้สึกรู้จักทั้งๆที่ว่าเราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นแล้วเราเจอแต่ในทีวีแล้วเราก็ไม่เคยเจอบอกว่าอ้าวแล้วอยากจะเจอท่านไหมบอกว่าเจอท่านในรูปปั้นบอกงี้เป็นรูปปั้นถามว่าเจอเป็นรูปปั้นรู้สึกดีไหมรู้สึกดีบอกบางทีเนี่ย มันมีความรู้สึกขึ้นมาเองว่าเราชอบรูปปั้นนี้เราอยากจะได้รูปปั้นนี้ไปบูชาอยู่ที่บ้านอะไรทำนองเนี้ย ถามว่าหลายๆคนเพราะอะไรเพราะความคิดแต่ละคนนะเป็นไม่เหมือนกันหลายๆคนบอกว่างมงายมั่งบางคนบอกงมงายนะบางคนแบบเออเล่าเล่าวันก่อนมีมีคนเล่าให้ผมฟัง ว่าตัวเขาสวดมนต์แต่สามีเขาอะไม่ชอบด่าเขาเวลาเขาสวดมนต์ถามว่าไม่ชอบเพราะอะไร เออถามว่าแล้วสามีคุณเนี่ยกินเหล้าไหมบอกกินบอกว่าสามีคุณเนี่ยกินเหล้าใช่ไหมบอกงี้แล้วเขาจะชอบคนสวดมนต์ได้ยังไงบอกงี้ในเมื่อตัวเขาต้องไปนรกเขาไม่ได้ขึ้นไปบนสวรรค์นะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
กรรมอ่ะถ้าเป็นกรรมดีจะบันดาลให้เรา
ดื่มดื่มสุรามากก็ลงนรกได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าถ้าไม่ใช่แบบ คนขี้ขโมยคนติดยาคนอะไรแค่เหล้าเนี่ย
อืม
ก็ลงนรกได้ใช่ไหม
ใช่
ดื่มทุกวันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
นรกไงมหานรกอ่ะ เขาบอกว่าหนึ่งวันที่นั่นนะเท่ากับห้าล้านปีโลกมนุษย์ หนึ่งวันที่นั่นนะแค่ชั้นหนึ่งนะ ห้าล้านปีโลกมนุษย์เท่าที่ผมได้ยินเขาว่ามาอืมก็นานอยู่นะ <laughs> หนึ่งวันเนี่ยห้าล้านปี โอ้ นะลองนึกให้ดี
คือเป็นมนุษย์เนี่ยบอกอู้ทรมาน อยากตาย ไม่มีเงินใช้อะไรเงี้ยอ่ะ แต่ยังมีแขนมีขามีลมหายใจ ก็ไปผูกคอตายซะ แล้วก็ไปโลกวิญญาณที่เป็นยังไงคะอาจารย์ทอม
ๆที่ขอ
โลกวิญญาณที่แบบว่า
ขอ
ทำอะไรเองหาอะไรเองไม่ได้เลยอ่ะ
ขออะไรใครไม่ได้เลย นะโลกวิญญาณเนี่ยขออะไรใครไม่ได้
อืม ต้องไปหลอกเขาอย่างเดียวเขาถึงจะทำบุญไปให้
อืม
ก็สร้างกรรมไปอีก
อืม
อืม
โลกวิญญาณเนี่ย ไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสขออะไรใครได้ทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับในเมืองเทพเมืองพรหมเนี่ย
โลกวิญญาณสวดมนต์ก็ไม่ได้ ทำบุญก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
ใส่บาตรก็ไม่ได้ถวายสังฆทานก็ไม่ได้เหมือนคนนะ
ทำอะไรไม่ได้นะ
ตอนที่เป็นคนน่ะ
โลกวิญญาณเนี่ย ถามว่าใส่บาตรได้ไหม
เออ
ใส่บาตรได้ไหมผมไปอ่านในหนังสือหลายๆเล่มนะก็มีเทวดามาใส่บาตรกับกับกับพระอริยเจ้า
ไม่พูดถึงผีตายโหงอ่ะจะมาใส่
อ๋อพวกนั้นเขาไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขา
ไม่แขวนคอตายอย่างเงี้ย
เขาไม่มีตัวบุญ
นี่จะบอกว่าเมื่อวันก่อนก็มีคนมาไลฟ์สดแล้วมาบอกว่า อยากจะตาย
ปล่อยเลยผมปล่อยเลย อืม
อาจารย์ท็อปก็พูดไปเยอะเลยค่ะ เขาบอกว่าผมทำไม่ได้หรอกผมเป็นอิสลาม
อืม ก็บอกแล้วให้ไป
อะไรก็ไม่ได้
ก็บอกแล้วให้ไปเอา
แล้วอิสลามเขาฆ่าตัวตายเขาบาปไหม
น่าจะ ถ้าถ้าเพื่อพระเจ้าไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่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 รู้จักศาสนานี้เลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมรู้จักแต่พุทธนะ
ค่ะค่ะ
รู้จักแต่พุทธพุทธพราหมณ์ถามว่ารู้ไหม พราหมณ์เนี่ย เป็นศาสนาของพวกเทวดา นะพราหมณ์เนี่ยเป็นศาสนาของพวกเทวดาคือภพภูมิเทวดาซึ่งซึ่งไม่เหมือนกับมนุษย์อยู่แล้วแต่ว่าถามว่าไอ้คนน่ะที่ไปกราบไหว้พวกพญานาค พวกยักษ์ท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยหรือว่าองค์พระศิวะพ่อพระพิฆเนศพระนารายณ์หรือองค์แม่พระอุมาเทวีอย่างเงี้ยหรือพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อย่างเงี้ย คือมันเป็นความรู้จักมันเป็นความคุ้นเคยมันเป็นความเคารพในตัวที่มีอยู่แต่เดิมนะอดีตชาติถึงปัจจุบัน
รู้จักคุ้นเคย แล้วอะไรนะ
มันรู้มันมีความมันมันมีเขาเรียกว่า
รู้จัก คุ้นเคย
บุพเพนิวาสานุสติญาณ
บุพเพนี่ไม่ใช่ว่าเป็นคู่รักเสมอไป
ไม่ใช่ไม่ใช่บุพเพหมายถึงว่าเคยเคยอยู่เคยร่วม
อืม ร่วม อืม
ร่วม
ชีวิตใช่ไหม
อืมมันมีความรู้สึกว่าเคยร่วมใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมันถึงจะเข้าใจ
ไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาแล้วก็แม่ลูก
อืม
พ่อแม่ลูกญาติพี่น้อง
อืม
ได้หมด
อืมได้หมดเอาละนะติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลและเศียรครูนะคะติดต่อได้ค่ะ
นะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
เทวรูป
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับเอาละ
ค่ะ
ไปแล้วนะครับนะพูดจริงๆว่าถ้าไม่เคยรู้จักกันเนี่ย จะไม่ได้ไหว้ไม่ได้กราบไม่ได้เคารพหรือเจอกันเนี่ย ก็อาจจะแบบว่า ไม่ไม่ถ้าไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยสร้างบารมีมานะจะจะไม่มีความรู้สึกว่าเจอแล้วน้ำตาไหลแต่ถ้าเกิดว่าเคยรู้จักกันอะยังไงยังไงอะบุพเพ หรือการนำพามาเจอกันเนี่ยจะทำให้เกิดสุขเกิดปิติไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับอืม